ช่วงนี้นะครับพี่เบ็นมีงาน consult นะครับ one to one นะครับหลายเคสมากเลยนะครับเจอน้องๆคนทำงานนะครับเงินเดือนหลักแสนบาทหรือหลักใกล้แสนบาทละเยอะมากมายนะครับทุกๆคนเก่งนะครับทุกคนมี qualification ที่ดีนะครับและพี่เบ็นคุยกันไปนะครับสนุกมากๆนะครับแล้วก็ช่วยหลายๆคนนะครับให้ได้งานให้ได้เงินนะครับตามที่ต้องการวางแผน career path กันเลย และเมื่อคุยกันไปอะครับมันมีคำหนึ่งนะครับที่เอขึ้นมาครับคือ Career Coach หรือ Career Advisor นั่นเองนะครับคำนี้ครับในเมืองไทยอะครับอาจจะยังไม่มีใครมาตีความหมายที่แท้จริงว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว Career Coach Career Path หน้าที่คืออะไร และควรเป็นอย่างไรนะครับที่ทำให้คนที่มาปรึกษาครับได้งานหรือได้เนื้องานจริงๆนะครับในการวางแผนอาชีพอย่างถูกต้องนั่นเองและวันนี้นะครับถ้าใครอยากจะเงินเดือนสูงนะครับใครอยากจะเงินเดือนดีใครอยากจะวาง career path ที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวพี่เบ็นจะมาแกะรายละเอียดนะครับสำหรับ career path ที่เราควรวางนะครับกับ career advisor หรือ Career Coach นะครับเราต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับมาฟังคลิปนี้กันเลยครับ สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับคือ Consult One to One นะครับกับพี่เบ็นนะครับเอ้น้องชิโร่มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับน้องชิโร่บอกว่าพี่บอเบนนะครับทำ Career Consult ช่วงนี้เยอะมากๆเลย ทุกๆเสาร์อาทิตย์เลยแล้วก็มีออนไลน์ด้วยนะครับตอนนี้ครับพี่เบ็นอยากจะบอกว่าถ้าใครนะครับอยากจะวางแผนจริงจังนะครับในสายอาชีพของเรานะครับว่า hard skill ของเรานะครับสามารถปรับไป industry อื่นได้ไหมสามารถวางแผนตำแหน่งงานอย่างไรนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวมาคุยกันให้สนุกเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับต้องทำการบ้านกันมาก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วครับเรามี passion ไปสายงานไหนบ้างครับแล้วพี่เบ็นจะช่วยวิเคราะห์นะครับว่ามีกี่เส้นทางครับที่เราสามารถไปได้นะครับในเงินเดือนหลักแสนบาทต่อเดือนนั่นเองครับในเมืองไทยนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับจริงๆแล้วครับเราจะเจอนักเชี่ยวชาญ <laughs> ใช้คำว่านักเชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Money Coach นะครับโค้ชทางด้านการเงินนะครับหรือ Marketing Coach นะครับโค้ชทางด้านการตลาดนะครับหรือโค้ชนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านฝ่ายขายก็แล้วแต่นะครับหรือจะมีพี่ๆ เอช อาร์ นะครับระดับ Chief เอช อาร์ เอช อาร์ Director นะครับที่ให้ความรู้นะครับไปพูดตามเวทีต่างๆนะครับในเรื่องของการวางแผนนะครับอ่ะการวางแผนคนต้องวางอย่างไรนะครับการทำงานอย่างไรให้รู้สึกแบบเราจะต้องมีความสุขนะครับการวางอาชีพต่างๆ ตรงนี้ครับจะมีคนเก่งมากมายในสายงานต่างๆเนาะรวมไปถึงนะครับถ้ามองดูนะครับอาจจะมองถึงทนายความนะครับหรืออาจจะมองถึงคุณหมอก็ได้นะครับที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนั่นเองนะครับและในเรื่องของ career ล่ะอ่ะในเรื่องของ career ครับที่เราจบปริญญาตรีกันมาแล้วครับเราจะวางแผน career ของเราอย่างไรครับให้ได้ตามบรรลุเป้าหมายครับที่ควรเป็นที่เราอยากได้ในตลาดอ่ะตรงนี้ครับในเมืองไทยอาจจะใหม่มากๆนะครับ ตรงนี้ถ้าในต่างประเทศนะครับเขาอาจจะเรียกว่า Career Coach นะครับหรือหลายที่ก็ใช้คำว่า career advisor ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่เบ็นขึ้นคำมาให้ดูนะครับซึ่งจริงๆแล้วครับคนที่เป็น Career Coach หรือ career advisor ครับสิ่งที่พี่เบ็นสังเกตเห็นนะครับจะมี background นะครับค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเลยนะครับกลุ่มแรกนะครับที่พี่เบ็นเห็นในต่างประเทศนะครับกลุ่มนี้คือสาย เอช อาร์ pure ๆเลยนะครับพี่ๆ เอช อาร์ pure ๆเลยนะครับขึ้นมาเป็นระดับ เอช อาร์ Manager เอช อาร์ Director นะครับแล้วก็ผันตัวเองมานะครับในรูปแบบของ Career Advisor นะครับว่าการวางแผน Career ต้องทำอย่างไรบ้าง กลุ่มนี้พี่เบ็นเห็นนะครับกลุ่มที่ สอง ที่พี่เบ็นเห็นนะครับแล้วแต่ประเทศนะครับแต่ละประเทศโปรไฟล์แต่ละคนคนดังไม่เหมือนกันเนาะกลุ่มที่ สอง พี่เบ็นเห็นนะครับก็จะมีกลุ่มคนนะครับที่ทำงานสาย recruitment นะครับหรืออาจจะมาฝั่งเอเจนซี่ก็ได้คือ Headhunter นะครับเชี่ยวชาญนะครับในด้านของการสมัครงาน การสัมภาษณ์งานนะครับการรับคน ตรงนี้ครับก็มีเหมือนกันนะครับเป็น Career Coach Career Advisor เหมือนกัน และกลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากๆครับจะเป็นกลุ่มของฝั่งผู้บริหารนะครับที่ขึ้นมานะครับระดับ Chief Level ไม่ว่าจะเป็น Chief Marketing Chief Sales Officer หรือเป็นระดับ Managing Director หรือว่า ซี อี โอ ก็ได้นะครับตรงนี้ครับที่พี่เห็นนะครับจะมีสามกลุ่มนะครับที่จะมีความสามารถในการแนะนำนะครับว่า career ของเราครับควรไปอย่างไรไปฝั่งไหนต้องทำอย่างไร ตรงนี้ครับจะมีสามกลุ่ม แล้วในเมืองไทยล่ะครับพี่เบนอ่าน่าสนใจครับในเมืองไทยพี่เบนว่ามันจะใหม่มากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับจะเป็นบริการเขียนเรซูเม่นะครับหรือว่าบริการแบบซ้อมสัมภาษณ์งานแบบโดยเฉพาะเลย ตรงนี้ครับสำหรับพี่เบนพี่เบนขอจัดกลุ่มอยู่ใน Career Coach นะโค้ชเลยโค้ชเลยว่าต้องไปสัมภาษณ์งานยังไงเขียนเรซูเม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าเป็น Career Advisor ครับมันจะลึกมากๆ มันจะมีความยาก เพราะว่าแต่ละคนนะครับประสบการณ์งานไม่เหมือนกัน จบมาไม่เหมือนกัน skill hard skill นะครับรวมไปถึงความสุขในการทำงานนะครับระดับลึกอะไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะครับจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะหน่อยนะครับเป็นระดับ Manager ขึ้นไปนะครับต้องเคยดำรงตำแหน่งระดับผู้จัดการขึ้นไปแหละแล้วก็เห็นภาพใน industry หลายฝั่งนะครับตรงนี้ครับจะทำให้การ advice นะครับ Career Advisor ตรงนี้แม่นมากขึ้นนะครับและสุดท้ายครับเหมือนเราไปเจอคุณหมอเนาะเหมือนเราไปจ้างทนายนะครับหรือเราเจอนักการตลาดนะครับที่ทำเป็นที่ปรึกษานะครับในบริษัทที่เราเนี่ยที่เราทำอยู่ใช่ไหมครับสุดท้ายครับในมุมพี่เบนพี่เบนเชื่อมั่นมากว่าทุกคนเก่ง ทุกคนสามารถไกด์ได้นะครับอาจจะไม่ต้องเจอสามกลุ่มคนนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่รุ่นพี่นะครับที่เงินเดือนสูงๆนะครับทำงานมาดีมากๆเลยในสายงานเรา ตรงนี้ครับก็ไกด์ได้แน่นอนนะครับในสายงานของเรานะครับแต่ถ้าข้ามสายงานนี่แหละอันเนี้ยคือความยาก เพราะว่าคนที่อยู่ในแต่ละสายงานนะครับสายงานตัวเองนานๆนะครับอาจจะไม่เห็นภาพ movement ว่าในสายงานของฝั่งอื่นเป็นอย่างไร ดังนั้นคนที่ทำงานในฝั่งของ Headhunter นะครับหรือ เอช อาร์ Recruitment นะครับที่อยู่ในหลาย industry ครับตรงเนี้ยก็จะเห็นภาพ หรือคนที่เป็นผู้บริหารนะครับที่อ่านความเคลื่อนไหวนะครับของแต่ละบริษัทนะครับว่า movement ของตลาดนะครับแต่ละ industry เป็นยังไงนะครับตรงนี้ครับคือความยากของการวาง career path สูงสุดเลยพี่เบนใช้คำนี้แล้วกันเนาะดังนั้นนะครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่พี่เบนรู้สึกว่าเฮ้ยมันใหม่มากๆในเมืองไทย และในมุมพี่เบนนะครับพี่เบนก็อยากทำให้มันสนุกเนาะในมุมของ career path นะครับในมุมของการ advice นะครับในมุมของการโค้ชงานต่างๆนั่นเองเนาะดังนั้นในคลิปนี้นะครับพี่เบนจะเล่าให้ฟังแค่สอง part เท่านั้นเองนะครับ part แรกนะครับเดี๋ยวมาเจาะกันหน่อยนะครับว่า career advisor กับ career coach นะครับควรทำอะไรนะครับทำอะไรจริงๆนะครับในการแนะนำและ part ที่สองนะครับมี factor อะไรนะครับที่ career coach นะครับหรือ career advisor เนี่ยควรให้เรานะครับเราควรได้กลับไปนั่นเองครับมาลง part ที่หนึ่งกันเลยครับ part ที่หนึ่งนะครับเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนะครับ career coach กับ career advisor นะครับเดี๋ยวพี่เบนขึ้นคำให้มานะครับ career coach นะครับ career coach เนี่ยคือโค้ชช่วยหางานสมัครงานเลยนะครับเตรียมสัมภาษณ์งานเลยนะครับจะเห็นนะครับในเมืองไทยอาจจะมีservice ต่างๆนะครับในการบริการเขียนเรซูเม่นะครับหรือบริการที่แบบซ้อมสัมภาษณ์งาน ตรงนี้ครับสำหรับพี่เบนนะครับลองศึกษาดูดีๆนะครับว่าการเขียนเรซูเม่ครับต้องเขียนอย่างไรให้ผ่าน เอ ที เอส การซ้อมสัมภาษณ์งานต้องซ้อมสัมภาษณ์งานเลเวลไหนล่ะตำแหน่งงานระดับ Director หรือเปล่าหรือ Manager หรือเปล่าเงินเดือนเท่าไหร่ Industry เท่าไหร่ Hard Skill เป็นอย่างไร ตรงนี้ครับคือ Career Coach นะครับเลเวลของคนบริการก็ไม่เหมือนกันนะครับเหมือนเป็นตำแหน่งงานที่เราเหมือนกับจ้างคนสร้างบ้านก็ได้นะคนสร้างบ้านหลักอ่ะหลักร้อยล้านบาท หลัก ห้าสิบ ล้านบาท หลักล้านบาท ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ Career Coach และ Career Advisor ล่ะพี่เบน Career Advisor คือคนที่วางแผนนะครับงานในระยะยาวนะครับโดยดูนะครับว่า คนที่มาคุยกับเราอะครับอยากต้องการหาอะไรนะครับ ต้องการหาความสุขของตัวเองในมุมไหนนะครับ ในมุมเงินนะครับ หรือว่าในมุมอาชีพ หรือในมุมตำแหน่งงาน ตรงเนี้ยครับต้องคุยกันเยอะนะครับ และหาความเหมาะสมนะครับ ว่าคนคนนี้ครับจะมีความสุขได้อย่างไร ดังนั้น Career Advisor ต้องรู้กว้างมากๆนะครับว่าจริงๆแล้วในตลาดนะครับความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับขอหมายเหตุนิดนึงนะว่าจริงๆแล้วครับทั้ง Career Coach และ Career Advisor ครับจะมีความต่างจาก Headhunter นะ พี่เบ็นนะครับถ้าใครดูคลิปนี้นะครับขออนุญาตขึ้น insert ขึ้นมานิดนึงนะครับเงินเดือน สามร้อยเค นะครับที่พี่เบ็นนะครับทำคลิปนี้ไว้นะครับเงินเดือน สามแสน บาทต่อเดือนนะครับอ่ะตอนที่พี่เบ็นเป็นตำแหน่ง Managing Director บริษัท tech นะครับจริงๆก่อนหน้านี้พี่เบ็นเล่าให้ฟังในคลิปนะครับว่าพี่เบ็นเป็น Headhunter นะครับมี อี เอ License นะ Employment Agency License จากประเทศสิงคโปร์เลยพี่เบ็นต้องสอบ License นะครับในการทำ Headhunter Agency ตรงนี้นะครับถึงจะทำงานได้ที่ประเทศสิงคโปร์เนาะดังนั้นพี่เบ็นก็จะมีความเชี่ยวชาญในระดับ Headhunter นะครับ Recruitment Agency นั่นเองเนาะดังนั้นตรงนี้ครับพี่เบ็นบอกเลยว่า Headhunter จะต่างจาก Career Advisor กับ Career Coach นะครับในฐานะที่เคยสวมบทบาทเป็น Headhunter เนาะพี่เบ็นจะบอกว่า Headhunter ครับเราจะมีงานนะครับจากลูกค้านะครับว่าบริษัทชื่อดังนะครับอาจจะมี ห้าหก บริษัทในมือนะครับและตัวนี้เราจะหาคนนะครับส่งไปหาบริษัทลูกค้าเรานี่แหละเราเหมือนเป็นคนกลางเหมือนเป็นนายหน้าอสังหาหาคนไปซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือหาคนเช่าก็ได้ตรงนี้ครับมันจะต่างเพราะว่า Headhunter ครับจะโฟกัสนะครับในการพา candidate ไปบริษัทที่เขามีในมือใช่ไหมครับแต่ Career Advisor ครับกับ Career Coach นะครับสามารถพาเราไปได้ทุกที่นะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับตรงนี้ครับจะมีความต่างนิดนึงนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครคุยกับทาง Headhunter นะครับจริงๆแล้วหลายๆคนเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับในฝั่งของ Headhunter นะครับลองดูนะครับว่าบริษัทที่เขามีครับถูกจริตเราไหมบ้านหลังนั้นนะครับเราจะไปแล้วเรามีความสุขไหมนะครับอ่ะ คอนโดหลังนั้นที่เราจะเช่าครับรู้สึกว่ามันใช่เราหรือเปล่านะครับอันเนี้ยก็อยู่วิจารณญาณ candidate นะครับคนสมัครงานของเราด้วยเช่นกันเนาะดังนั้นนะครับวิเคราะห์ให้ดีนะครับใน part แรกนะครับว่าจริงๆแล้วครับเนี่ยคือ Career Coach นะครับ Career Advisor นะครับความหมายที่ต่างกันตรงนี้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นมาลง part ที่สองกันดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วครับ Career Advisor Career Coach นะครับควรทำอะไรบ้างนะครับในระดับ International Standard นะครับที่ควรจะช่วยเรานั่นเองครับ part ที่สองนะครับพี่เบ็นจะเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วครับ Career Coach หรือ Career Advisor นะครับหรือบางคนสามารถทำได้ทั้งสอง role เลยนะครับมีหน้าที่อะไรนะครับพี่เบ็นขอย่อมาเป็นห้าข้อหลักๆด้วยกันนะครับดังนั้นถ้าเราปรึกษานะครับหัวหน้างานเก่งๆนะครับที่เขาอาจจะอายุเริ่มอ่ะสูงขึ้นเหมือนพี่เบ็น <laughs> เริ่มสามารถแบบเนี่ย guide career เราได้นะครับลองดูนะครับห้าข้อนี้ครับขอให้เขาตอบให้ได้นะครับเขาจะได้ช่วย career เราให้ชัดเจนนั่นเองนะครับข้อที่หนึ่งครับจะต้อง identify career move ให้ได้นั่นเองแปลว่าอะไรครับภาษาไทยแปลว่าการวางเป้าหมายงานใหม่ของเราครับให้เหมาะสมกับตัวเรานั่นเองนะครับดังนั้นนะครับ Career Advisor นะครับจะต้อง identify career move ให้ได้นะครับจริงๆแล้วครับความยากของการ identify career move อะครับคือการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งครับลองคิดสถานการณ์จริงๆอะครับการที่เราฟังคนคนหนึ่งนะครับทำงานในบริษัทหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นบริษัทชื่อดังบริษัทต่างชาตินะครับโครงสร้างองค์กรนะโอ้มีเยอะมากมายตั้งแต่หลักสิบคนหลักร้อยคนหลักพันคนนะครับรวมไปถึงตำแหน่ง role นะครับตำแหน่งงานนะมีตั้งหลายเลเวลเนาะตั้งแต่ level department director section manager ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยครับโอ้โฮมันต้องวิเคราะห์กันลึกนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่คนคนเนี้ยเจออยู่อะครับไม่ว่าจะเป็นความพอใจของงาน ความกดดัน ความเครียด โอกาสการเติบโตนะครับหรือจุดตันต่างๆ ที่มันไม่สามารถโตได้แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ยจะต้องมาคุยกันระดับลึกนะครับเหมือนคุณหมอ คุณหมอคุยกับคนไข้ว่าเกิดอะไรขึ้นวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหมครับแล้วตอนเนี้ยครับ Career Advisor ครับบทคล้ายๆคุณหมอเลยครับจะต้องวิเคราะห์นะครับ mapping ออกมาให้ได้ว่า phase ไหนล่ะที่ควรจะต้องระวังแล้วนะครับ phase เนี้ยเป็น phase ที่ตันแล้วนะ ตรงนี้ครับต้องเป็นประสบการณ์ของคนที่ทำ Advisor เลยนะครับว่าตรงเนี้ยครับเฮ้ยในตลาดอะเป็นช่วงที่เราอะครับตก Trend แล้วนะ คนอายุประมาณนี้นะครับได้เงินเดือนเท่านี้แล้วนะในตำแหน่งงานนี้ แต่ตรงเนี้ยเป็นความสุขของเราหรือเปล่าอาถ้าความเราอะไม่อยากขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว มันเกิดความเครียดนะครับเกิดความกดดัน เราควรอยู่จุดไหนล่ะที่จะเป็น safe zone ที่เราจะไม่โดนปลดตอนอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ skill ไหนที่เราควรมี ตรงนี้ครับต้องมาคุยกันนะครับในมุมของ Career Advisor กับคนที่มาปรึกษานั่นเองนะครับ สุดท้ายครับเราจะต้อง feedback กันอย่างสร้างสรรค์พี่เบนใช้คำนี้เนาะสร้างสรรค์ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยควรเริ่มทำแล้วนะ เราควรเริ่มฝึกฝนประสบการณ์สิ่งนี้ เราควรเริ่มทำ skill ตรงนี้นะ ตลาดมันมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีเรื่องที่ต้องเลิกทำเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยเราก็ไม่ควรที่จะไปเครียด หรือไม่ควรที่จะย่ำอยู่กับที่ หรือไม่ควรที่จะไปแบบเนี่ยพะวักพะวงนะครับกับสภาพแวดล้อมในการทำงานแบบนี้นะครับ เราต้อง move ออกมานะครับในโซนที่มัน safe หน่อย ที่มันถูกต้องหน่อย ย้ายสายงานไหมเลื่อนตำแหน่งในองค์กรไหม หรือต้องเปลี่ยนบริษัทไหม ตรงนี้ครับคือสิ่งที่จะต้องคุยกันในมุมของเนี่ยครับ identify ของ career move นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ career advisor นะครับจะต้องสร้างนะครับ career path option นะครับกับคนที่มาคุยนะครับอย่างเหมาะสมนะครับ เหมาะสมนั่นคือความสุขของเขานั่นเองเนาะแล้วก็พี่เบนนะครับมองเลยว่าต้องคุยกันอย่างสร้างสรรค์อะคุยกันอย่างสนุกนะครับแล้วก็มองว่าแบบเฮ้ยคนไข้อ่าสมมติคุณหมอหรือคนไข้ คนไข้ก็พร้อมที่จะรักษาพร้อมที่จะทำให้ดีขึ้น คุณหมอก็แน่นอนจ่ายยาแล้วเป็นกำลังใจให้ เหมือนกันครับ Career Advisor ครับ Candidate นะครับหรือคนทำงานก็แล้วแต่นะครับคนทำงานคนเนี้ยอยากจะเก่งขึ้น อยากจะโตขึ้นถึง level ไหนล่ะ ถึงจุดไหนล่ะ ที่พร้อมนะครับกับความสุขของเขานั่นเองนะครับตรงเนี้ยครับคือข้อแรกเลยที่ Career Advisor ควรทำให้ได้ครับ ข้อที่ สอง ครับคือการ identify ครับ unique value นะครับหรือ strong points นะครับของคนทำงานคนคนนี้ที่มาคุยกับ Career Advisor นั่นเอง ในมุมของพี่เบนนะครับพี่เบนเชื่อมั่นมากว่าเวลาพี่เบนสัมภาษณ์คนนะครับหรือว่าเวลาพี่เบนให้คำปรึกษา one to one consult ครับพี่เบนคิดเสมอว่าทุกคนนะครับมีความเก่งอยู่ในตัว เออ พี่เบนใช้ว่ามีข้อดี <laughs> หรือพี่เบนมองเป็นอาวุธก็ได้ มีอาวุธอยู่ในตัวแหละ ทุกคนมีอาวุธหมดนะครับ อาวุธตรงนี้แหละใช้ถูกที่หรือเปล่า อืม ใช้ถูกสนามหรือเปล่า ใช้ถูกเวลาหรือเปล่า แล้วอาวุธเนี้ยครับไซส์เล็กไปไหมหรือไซส์ใหญ่อะถ้าเราอยู่ในสนามรบนะครับ สนามรบใช้คำว่าสนามรบเลยเหรอพี่เบน เวลาเราทำงานนะครับ พี่มองพี่เบนมองว่าเป็นสนามแข่งขันแล้วกัน สมมติสนามแข่งขันเราเนี่ยครับความกว้างเท่านี้แต่อาวุธเราไซส์เนี้ยเราไปสู้อะครับเราก็ไม่ได้โปรโมทตำแหน่ง เราก็ไม่ชนะใช่ไหมครับแต่ถ้าสนามเราไซส์เนี้ยแล้วเราปรับอาวุธเราให้ไซส์ใหญ่ขึ้นตามสนามที่เราทำงานนะครับ ตรงนี้ครับโอกาสที่ชนะก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงอาวุธตรงนี้ครับ skill ของเราครับจุดดีของเราเนี่ยตรงนี้ครับเป็นอาวุธที่เหมาะสมกับสนามนั้นหรือเปล่า พี่เบนเปรียบเทียบง่ายๆนะครับถ้าสนามเนี้ยเป็นสนามตกปลาเราใช้เบ็ดตกปลาเราถึงชนะใช่ไหมครับถ้าสนามเนี้ยเป็นสนามตกปลาแต่เราใช้อะไรครับเราใช้ขัน <laughs> ใช้ขันตักยังไงก็ไม่ชนะเนี่ยครับคือการวิเคราะห์แบบสนุกๆว่าเฮ้ยแล้ว skill อะไรอะครับที่คนคนหนึ่งอะมีอยู่นะครับรวมไปถึง hard skill อะมันเป็นการวัดผลที่ไม่ค่อยยากหรอกเพราะว่าตำแหน่งงานแต่ละตำแหน่งอะครับไม่ว่าจะเป็น Marketing Sales ไอ ที Operation นะครับ Supply Chain Logistics ฝ่ายจัดซื้อกฎหมาย lawyer พวกนี้ครับ hard skill อะมันค่อนข้างจะตายตัว ไม่ว่าตั้งแต่จบปริญญาตรีหรือว่าการฝึกฝนออกมาครับเป็น skill ต่างๆไอ้ความยากมันคือ soft skill นะครับอีกอันนึงนะ soft skill รวมไปถึง emotional skill นะครับที่เป็นลงลึกเข้าไปอีกนะครับ soft skill กับ emotional skill นะครับไม่ว่าจะเป็น problem solving นะครับ strategic thinking client management พวกเนี้ยมันจะกึ่งๆ ระหว่าง hard skill กับ soft skill ตรงนี้ครับคือความยากหลายคนเก่งมากจบ เอ็ม บี เอ นะครับ career ไม่ success เพราะว่าไม่ได้ฝึกฝนนะครับใน skill อื่นๆนะครับตรงนี้ครับในหน้าที่ของ career advisor ครับจะต้องนะครับวิเคราะห์ออกมาครับว่าเฮ้ยคุณค่าจริงๆอะครับความแข็งแรงจริงๆของคนทำงานคนคนนี้ครับเขาควรอยู่ industry ไหนนะด้วย character แบบนี้ด้วยมุมแบบนี้ในการทำงานนะครับแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสกันแหละว่าอืมชอบ industry นี้ไหมเพราะอะไรพี่เบนขอยกตัวอย่างสนุกๆนะครับพี่เบนคุยกับ finance manager ท่านหนึ่งมานะครับเก่งมากๆนะครับ character สวยสดใสมากๆซึ่งไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในมุมของ finance manager ที่แบบโอ้ look ดูแบบ marketing มากๆเลยนะครับพูดจาฉะฉานมากกลายเป็นว่าคุยกันไปคุยกันมาครับเคยทำกิจกรรมมหาลัยมาเยอะมากนะครับตรงนี้ครับอยู่ใน finance manager นะครับท่านเนี้ยน้องคนเนี้ยอยู่ใน finance manager อยู่ในฝั่งของโรงงานนะครับซึ่งพี่เบนคุยลึกมากๆครับเขาก็เสียดาย career path แหละเพราะว่าเขาอยู่ในฝั่งของโรงงานมานะครับแต่พี่เบนไม่มองอย่างนั้นเลยนะครับพี่เบนมองว่าสุดท้ายอะ passion ของการทำงานเราคืออะไรพี่เบนเจาะลึกมากๆครับจนได้คำตอบมาว่าจริงๆอะชอบแต่งหน้าเออชอบเครื่องสำอางเขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาสามารถย้ายมาสายงานนี้ได้พี่เบนเนี่ยย้ายเลยเนี่ยมีตั้งหลายบริษัทนะครับที่เป็นแนวเนี่ยครับเนี่ยแนว skincare นะครับ skincare พี่เบนก็ลงอีกนะเป็นแนวบริษัทต่างชาติบริษัทไทยหรือเป็น โอ อี เอ็ม นะครับต้องลงอีกแล้วในมุม Finance เราอ่ะอยู่ฝั่งไหนล่ะอ่าฝั่ง Accounting นะครับฝั่ง Finance หรือ Due Diligence นะครับตรงนี้ต้องมาวิเคราะห์กันอีกนะครับดังนั้นนะครับต้องมาลงกันแต่สุดท้ายครับถ้าเราทำงานแล้วเรารู้สึกอินกับ Product อินกับ Service อินกับ Character เราครับมันจะไปกันหมดรวมไปถึงครับต้องอ่านโจทย์ให้ออกนะครับว่าทั้งบริษัทเนี้ยครับสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่ครับเป็นโทนไหนเออเป็นสีไหนพี่เบนชอบพูดคำนี้นะครับโทนแนววิศวะวิศวกรเยอะนะครับอ่าเป็นโทนแนวพนักงานออฟฟิศพนักงานแบงก์เยอะนะครับหรือเป็นโทนแนว ไอ ที นะครับบริษัท tech นะครับทำ tech ซะเยอะนะครับซึ่งจริงๆแล้วครับโทนของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันเลยแล้วแผนกที่เราไปทำนะครับ support ตรงไหนหรือเชื่อมโยงตรงไหนตรงนี้ต้องวิเคราะห์กันลึกๆมากๆเลยนะครับดังนั้นข้อที่สองครับการวิเคราะห์นะครับคนทำงานนะครับจุดแข็งคืออะไร คุณค่าของท่านท่านเนี้ยคืออะไรอะครับ เป็นสิ่งที่ Career Advisor ควรวิเคราะห์ระดับลึกได้นะครับ ต้องตามมาด้วยประสบการณ์ทำงานเนาะ ต้องแม่นมากๆนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจคนทำงานด้วยนะครับ ข้อ สอง ตรงเนี้ยต้องวิเคราะห์ให้แม่นนะครับ ข้อที่ สาม ครับ คือการ build portfolio ครับอย่างมืออาชีพ portfolio ของพี่เบ็นนะครับ คืออุปกรณ์ต่างๆ tool ต่างๆนี่แหละที่จะใช้การย้ายงานสมัครงานหรือปรับตำแหน่งขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วครับมันคือ document ตั้งแต่ resume LinkedIn นะครับ ผลงานต่างๆ นั่นเองนะครับ เอกสารทางอาชีพอะมืออาชีพต่างๆครับที่ Career Advisor นะครับ ตรงนี้ Career Coach จะทำได้นะครับ Career Coach นะครับต้องแม่นมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงการแกะ job description นะครับว่าในบริษัทปัจจุบันน่ะ เจ ดี ตรงนี้ที่ทำอยู่มันแฟร์ไหมเทียบกับในตลาดมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ และ เจ ดี ในตำแหน่งงานที่เราจะย้ายไปบริษัทใหม่เนี่ยมันใช่ไหม เงินเดือนที่เขาให้เท่านี้เขารวบสองตำแหน่งเนี่ยนะลงมาในหนึ่งตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยจริงๆมันไม่คุ้มเลยนะ อันเนี้ยครับ Career Advisor ต้องต้องต้องได้นะครับ แต่ Career Coach อาจจะเห็นภาพตรงนี้อาจจะยังไม่ถึงอาจจะยังไม่ถึง แต่คนที่เป็นระดับ Management มาครับต้องวิเคราะห์ได้ว่าตำแหน่งงานเนี้ยมันเยอะเกินไปนะครับกับเงินที่ได้มันรวบตำแหน่งมาหรือเปล่านะครับ LinkedIn Profile ต่างๆครับตรงเนี้ยครับก็ต้องแม่นเหมือนกันในการนำเสนอไม่ว่าจะ achievement ต่างๆนะครับการนำเสนอ keyword ต่างๆ ที่ทำให้ Headhunter หรือว่า เอช อาร์ บี พี เอช อาร์ Business Partner นะครับหรือว่า Talent นะครับกลุ่ม Talent เอช อาร์ Talent ต่างๆครับของบริษัทนะครับ search คำ keyword ต่างๆนะครับใน LinkedIn หรือว่าในเรซูเม่แบบลึกๆเลยที่เราไปฝากในเนี่ยครับใน JobDB หรือ Job Board ต่างๆ ต้องเจอไอ้พวกเนี้ยครับต้องแม่นมากๆนะครับเรซูเม่นะครับตรงเนี้ย LinkedIn อันนี้หลุดไม่ได้เลยนะครับดังนั้นนะครับต้องมีการ feedback กันนะครับว่าเอ๊ะไอ้ document ต่างๆนะครับหรือ achievement ต่างๆ ที่เราควรเก็บนะครับระหว่างทางในการทำงานนะครับในที่ที่นี้นะครับทุกๆ สาม เดือนทุกๆ หก เดือนนะครับควรมี achievement อะไรขึ้นมานะครับและควรมี skill อะไรนะครับขึ้นมาในปีนี้นะครับและอย่าลืมนะครับเพิ่ม skill ตรงนี้นะครับในการทำงานในเลเวลของเราไม่ว่าจะเป็น senior manager หรือ director ก็แล้วแต่ตรงนี้ครับอย่าหลุด เพราะถ้าหลุดแล้วครับมันจะทำให้ career เราครับอาจจะเริ่มแบบแข่งขันกับคนที่เป็น top tier ไม่ได้นั่นเองนะครับตรงนี้ครับข้อที่สามครับจะต้อง build powerful portfolio ให้ได้นั่นเองนะครับต้องแนะนำได้นะในระดับเงินเดือนระดับแสนบาทขึ้นไปนั่นเองครับข้อที่ สี่ ครับ Career Advisor และ Career Coach นะครับจะต้อง develop นะครับ job search strategy ให้แม่นให้ได้นะครับในการให้คำปรึกษานะครับกับคนทำงานนะครับในมุมพี่เบ็นนะครับตอนปีที่แล้วนะพี่เบ็นจำได้เลยพี่เบ็นไปที่อังกฤษนะครับไปดูงานนะครับเนี่ยงานคล้ายๆกับงาน Headhunter งาน เอช อาร์ นะครับของที่ลอนดอนนะครับพี่เบ็นเห็นคนที่เป็นแบบเนี่ยมีคนที่คล้ายๆโปรไฟล์แบบพี่เบ็นเหมือนกัน แล้วคนที่แบบ Headhunter ที่ซูเปอร์เก่งมากๆนะครับที่แบบพูดบนเวทีอย่างเงี้ยพี่เบ็นเห็นเลยนะครับแล้วไปดูตามบูธต่างๆว่าโอ้เดี๋ยวนี้มันไปเร็วกันขนาดนี้ได้เหรอในการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆนะครับในการ seeking หาคนต่างๆนะครับ Job Search Strategy ตัวนี้ครับไปเร็วมากๆเลยนะครับมันไม่ได้เป็นยุคที่เหมือนกับเราไปดู job board แล้วมี job ที่โพสต์ขึ้นมา แล้วเราถึงคลิกสมัครงานนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ไม่ถูกต้อง Job Search Strategy จริงๆแล้วครับมันมี job ที่ hidden นะครับที่ไม่ประกาศอีกนะครับตรงนี้เราก็ต้องรู้นะครับว่า job ที่ hidden ในบริษัทเนี้ยที่ไม่ประกาศเราควรไปหาช่องทางไหนล่ะ และถ้าเป็น networking ใน industry อื่นที่ไม่ใช่ industry ที่เราอยู่ครับ เราควร networking แบบไหนล่ะที่ทำให้ได้ job ที่ดีนะครับ และจุดจุดไหนล่ะที่เราควรใช้ headhunter นะครับในการที่ทำให้เราได้ job ดีเช่นกันนะครับ ตรงนี้ครับมันมีเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลานะครับดังนั้นตัว develop job search strategy ครับสำหรับพี่เบนนะครับ ตรงนี้ครับต้องทำการบ้านหนักมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น target company นะครับ contact list ต่างๆนะครับ รวมไปถึงตัว เอ ที เอส นะครับ application tracking system ต่างๆ ตรงนี้ที่บล็อกนะครับเรซูเม่ของเรา ตรงนี้ครับต้องทำให้ดีนะครับ รวมไปถึงบริษัทนะครับที่เพ่งเล็งที่เราอยากไป อันนี้ครับต้องรู้นะว่าบริษัทนี้ทีม เอช อาร์ นะครับอ่ะไม่ได้มี เอช อาร์ ทีมเมืองไทยนะ เป็นทีม เอช อาร์ ฝั่ง regional สิงคโปร์หรือว่าทางฝั่งมาเลเซียหรือฮ่องกงก็แล้วแต่อ่ะแต่ถ้าเป็นที่นี่นะครับจะใช้ service นะครับของ Headhunter ของบริษัทนี้เลยในการดูแล recruitment ทั้งหมดของบริษัทนี้ ตรงนี้ครับต้องลงกันนะครับว่าแต่ละ company มันเป็นยังไง ต้องมีวิธีเช็คอย่างไรนะครับถ้าเราเช็คไม่ได้อย่างน้อยเราก็ยังรับมือได้ว่าคนที่ติดต่อมาเป็นอย่างไร เราจะได้มีการพูดคุยกันอย่าง professional อย่าง two way communication จริงๆ ว่าเราก็เข้าใจในโลกนี้นะ ว่าการทำ job search หรือการสมัครงานนะครับในรูปแบบของตำแหน่งบริษัทต่างชาติเป็นอย่างไรนั่นเองเนาะดังนั้นข้อที่สี่ครับนี่คือการ develop job search strategy นะครับการหางานนะครับต้องอัปเดตอย่างสม่ำเสมอนะครับในมุมของ Career Coach และ Career Advisor ครับข้อที่ ห้า ครับข้อสุดท้ายครับพี่เบนใช้คำว่า mock interview นะครับรวมไปถึง salary negotiation นะครับสัมภาษณ์งานอย่างไรให้โดดเด่นนะครับรวมไปถึงต่อรองเงินเดือนอย่างไรให้มั่นใจนั่นเองนะครับจริงๆแล้วครับการทำ mock interview ครับสำหรับพี่เบนพี่เบนจะชอบตรงนี้มากๆ เพราะว่าตอนสวมบทบาทล่าสุดนะครับเป็น managing director บริษัท tech อะครับก็สัมภาษณ์คนเยอะสัมภาษณ์คนเงินเดือนระดับแสนบาทขึ้นไปเยอะมากๆมาถึง final interview มาถึงเราละรวมไปถึงตอนสวมบทบาทเป็น sales director นะครับที่ Virgin Group นะครับหรือว่าเป็น Head Hunter นะครับที่สิงคโปร์เนี่ยตอนนี้พี่เบนก็สวมบทบาทสัมภาษณ์คนมาเยอะแหละโดยเฉพาะตอนบทบาท Head Hunter เนี่ยสัมภาษณ์คนเยอะมากนะครับตอนนี้พี่เบนจะบอกว่าจริง ๆ แล้วครับการสัมภาษณ์งานนะครับจะบอกว่าทุกคนเนี่ยเก่ง ทุกคนมีของแต่หลาย ๆ ครั้งครับทุกคน perform ออกมาไม่ได้ พี่เบนใช้คำนี้ดีกว่า ทุกคน perform ออกมาไม่ได้ เพราะว่าการสัมภาษณ์งานนะครับมันมีช่วงอะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละ แล้วหลาย ๆ คนนะครับเวลาสัมภาษณ์งานนะครับอ่ะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยคำถามแบบง่าย ๆ เลยนะครับทำไมสนใจบริษัทนี้นะครับอ่ะ achievement ของเราเป็นอย่างไร คำถามหนึ่งอะครับตอบไปแล้ว สิบ นาที สมมุตินะตอบไปแล้ว สิบ นาที สามคำถามตอบไปแล้วครึ่งชั่วโมง ดังนั้นในชั่วโมงหนึ่งอะครับอาจจะตอบได้แค่ หกคำถามใช่ไหมอันนั้นไม่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องดังนั้นคำถามหนึ่งอะครับควรตอบสัก สองถึงสาม นาทีใช่ไหมครับคิดดูนะครับตอบตอบตอบ สองถึงสาม นาทีครับในชั่วโมงหนึ่ง หกสิบ นาทีอะครับโอ้ก็ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ คำถามใช่ไหมครับตรงนี้ครับเนี่ยเราต้องฝึกในการตอบให้แม่นนะครับแม่นข้อมูลชัด ข้อมูลชัดไม่นอกเรื่องใช่ไหมครับรวมไปถึงการดึง character ออกมานะครับว่าเอ๊ะทำไมเราถึงน่าทำงานด้วย จริง ๆ แล้วคนสัมภาษณ์อะครับเขาไม่ได้เลือกคนเก่งที่สุดเสมอนะเขาเลือกคนที่ทั้งเก่งเก่งระดับหนึ่งที่ผ่านเกณฑ์นะครับรวมถึงน่าทำงานด้วยนะครับที่ทำงานด้วยกันได้กับหัวหน้างานนะครับกับเพื่อนร่วมงานนะครับรวมไปถึงถ้าเป็นตำแหน่งใหญ่หน่อยการบริหารทีมบริหารทีมอย่างไรล่ะที่ทำไงให้ คนที่เราเนี่ยคนตำแหน่งใหญ่เข้ามาครับไม่ใช่ลูกน้องนะครับลาออกหมดเลยนะครับเพราะไม่อยากต้อนรับคนใหม่นะครับหรือโดนรับน้องแน่นอนนะครับมาทำงานตำแหน่งระดับ director นะโอ้เด็กๆก็ต้องเช็คแหละว่าเราเก่งขนาดไหน ตรงนี้ครับเราต้องรับมือหมดนะในหลายๆ angle หลายๆมุมนะครับดังนั้นการสัมภาษณ์งานระดับ mock interview นะครับพี่เบนจะชอบมากๆถ้าใครนะครับมาทำ mock interview พี่เบนนะครับโดยเฉพาะระดับเงินเดือนแสนบาทขึ้นไปพี่เบนจะสนุกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการดึงตัวตนนะครับของคนคนนั้นออกมาครับแบบสนุกอะพี่เบนอย่างนี้เพราะว่าพี่เบนพยายามมองว่าจุดแข็งของคนนี่คืออะไรแล้วเราดึงออกมามันสนุกไงอืมและหลายๆคนนะครับไม่ได้ดึงออกมาหลายคนเหมือนกับตอบเป็น pattern ให้ดูดีอะจริงๆมันไม่ใช่ไงมันควรตอบออกมาอย่างไรอะครับให้เป็นตัวเองนะครับแล้วก็ข้อมูลให้ชัดให้แสดงถึงความเป็นตัวเองให้มากที่สุดเนาะรวมไปถึงการต่อรองเงินเดือนนะครับการต่อรองเงินเดือนมันมีหลายจุดแหละความชัดเจนตั้งแต่phone screen เรื่องเงินเดือน การต่อรองเงินเดือนมุมไหนอะครับที่เราควรต่อนะครับ benefit มันมีลึกนะมันมีทั้ง fixed bonus variable bonus position allowance นะครับรวมไปถึงหุ้นนะครับอันนี้มันมีเยอะมากมายนะครับในการต่อรองเงินเดือนนะครับมีหลาย stage มากมายรวมไปถึง after probation ก็ต่อรองได้เซ็นสัญญางานนะครับเซ็นสัญญางานติด contract ห้ามไปคู่แข่ง หนึ่ง ปีตำแหน่งเลเวลเราต่อได้ไหมอ่ะหรือว่าต้องแจ้งล่วงหน้านะครับลาออก สาม เดือนเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าในเลเวลตำแหน่งเรา ตรงนี้ต้องมาคุยกันนะครับว่าจริงๆแล้วครับเราต่อรองอะไรได้บ้าง นี่คือหน้าที่ของ Career Advisor ครับในข้อสุดท้ายครับข้อที่ สี่ ครับ จะเห็นว่านะครับจริงๆแล้วทั้ง Career Coach Career Advisor ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในการวางแผน career อาชีพนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับพี่เบนบอกเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ใน industry ของเราอยู่แล้วนะครับแล้วมีรุ่นพี่นะครับหรือคนทำงานที่เก่งมากๆนะครับเป็นระดับ Director นะครับหรือเป็นระดับ เอ็ม ดี ก็แล้วแต่ในเนี่ย industry เราครับจริงๆปรึกษาพี่ๆกลุ่มนี้ได้เลยนะครับรวมถึงพี่ๆ Chief เอช อาร์ ด้วย เอช อาร์ Director ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากมองภาพกว้างจริงๆอะครับว่าจริงๆแล้วครับภาพกว้างในแต่ละ industry แต่ละตำแหน่งงานอะมัน move ไปฝั่งไหนได้บ้างครับตรงนี้ครับ Career Advisor Career Coach น่าสนใจมากๆนะครับในการคุยแล้วก็เตรียมให้ความรู้นั่นเองนะครับสุดท้ายครับพี่เบนบอกเลยว่าขอให้ทุกคนทำการบ้านเยอะๆนะครับถ้าทุกคนเก่งในสายงานตัวเองนะครับเงินเดือนที่เราอยากได้ครับสามารถทำได้แน่นอนนะครับแต่สุดท้ายอย่าลืมมีความสุขนะครับกับทุกๆช่วงที่เราโตขึ้นไปนะครับและแน่นอนครับความเป็นจริงมันไม่มีทางหรอกที่มันจะมีความสุขทุกวันใช่ไหมแต่สุดท้ายเราต้องมีสตินะครับเราต้องรู้ว่าในตลาดเป็นยังไงทุกคนเขาเครียดเรื่องอะไรอะเราเครียดเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าหรือแม้แต่ที่พี่เบนเคยพูดนะครับลองไปศึกษาในมุมของเนี่ยครับจิตใจเรามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนพลักษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์การทำงานต่างๆนะครับอ่ะเป็น ดี ไอ เอส ซี ก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเก่งมากขึ้นนะครับในมุมของเนี่ยครับโตขึ้นไปตามวัยและสุดท้ายเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะครับในสไตล์ของเราแล้วคนที่ตำแหน่งงานสูงสุดนะครับหรือคนที่เงินเดือนเยอะสุดก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความสุขที่สุดนะดังนั้นทุกคนก็ต้องหาความสุขของแต่ละแบบนะครับแต่ละตัวเองนะครับใน pattern ของตัวเองให้เจอและพี่เบนก็เชื่อนะครับว่า Career Advisor ที่ดีนะครับก็จะเข้าใจความสุขของเราเช่นกันนะครับยังไงคลิปนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวางแผน Career Path ให้ดีนะครับถ้าใครเจอ Career Advisor รุ่นพี่นะครับที่เก่งๆนะครับยกนิ้วให้เลยนะครับมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วครับคาดหวังอะไรกับ Career Advisor หรือ Career Coach นะครับมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับอันนี้ครับเดี๋ยวพี่เบนอ่านนะครับแล้วพี่เบนช่วยตอบครับยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง Hunter B ด้วยนะครับ